ครับ วันนี้จะมาให้ดูตัวอย่างพระรอดที่โดนแก่โดนไฟเผาแรงๆนะครับ เพื่อให้เข้าใจ ว่า หินที่ใช้ทำพระรอดนั้น ไม่สามารถจะทนความร้อนได้สูงนักนะครับเมื่อ มี ความร้อนสูง ก็จะมีการ แตกบวมหรือว่า มีการละลายตัวจนเสียรูปทรงนะครับ ก็มีตัวอย่างพระรอดอยู่องค์หนึ่งนะครับ ที่เสียรูปทรงเนื่องจากความร้อนมากเกินไปนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น ซุ้มโพ หน้าหรือว่าก็ตามเนี่ยฮะ จะบวมเสียรูปทรงหมดเลยนะครับพุทธศิลป์เสียหายหมดนะครับ อันนี้ตัวชี้วัดที่สำคัญที่สุดก็คือ หมัดไฟนะครับนะหมัดไฟแล้วก็ลักษณะของการบิดเบี้ยว ของ ทรงนะมีการแตกนะครับ หมัดไฟนี้ก็จะแตกใหญ่โตบวมขึ้นมาเนื่องจากถูกความร้อนนะครับอันนี้ ชัดเจนนะเนี่ย ลักษณะหมัดไฟที่ปรากฏขึ้นเนี่ยแสดงถึงความร้อนแรงนะครับแล้วก็ ร้อนเนี่ยน่าจะร้อนเกินไปนะครับด้านล่างยังดีอยู่นะครับ แต่ด้านข้างตัวนี้แตกบิ่นไปเลยนะครับ ฐานด้านนี้บิ่นไปเลยนะ แล้วก็ส่วนอื่นๆก็บวมนะบวมปูดบิดเบี้ยวนะครับ พอง แตกหักเสียหายนะครับอันนี้ก็น่าจะมีอยู่บ้างในพระรอด ที่โดนไฟเผาค่อนข้างแรงนะครับเพราะฉะนั้นการทดสอบ พระรอดโดยใช้ไฟเผานี้ น่าจะเป็นการทำลายพระรอดมากกว่าที่จะทำให้ ได้พระที่ ชัดเจนว่าแท้หรือไม่แท้ครับ นี่ฮะลักษณะของผิวพระรอดที่ ที่โดนไฟเผาแรงๆฮะจะมีหมัดไฟขึ้นตะปุบตะป่ำแล้วก็มีลักษณะแตกหักอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น นี่คือตัวอย่างหนึ่ง ผมก็มีอยู่องค์เดียวนี่แหละครับที่ ใช้ในการศึกษาเรื่องนี้นะครับแต่ก็ชัดเจนนะผมคิดว่าน่าจะเพียงพอที่จะอธิบายว่า พระรอดที่ถูกไฟแรงเกินไปจะเกิดความเสียหายครับ ซึ่งน่าจะมีมากกว่านี้นะครับแต่ว่าผมมีแค่องค์เดียวนะผมเชื่อว่าองค์อื่นก็อาจจะมีบ้าง ที่อยู่ที่ท่านอื่นหรือว่าอาจจะ ไม่นิยมแล้วก็ทิ้งไปก็แล้วแต่นะครับ นี่ฮะลักษณะหลักฐานที่สำคัญ ที่เรารู้ว่าพระรอดที่ถูกไฟแรงเกินไป ก็จะเสียหายอย่างนี้ครับ นะหวังว่าคงพอจะเข้าใจนะครับผมที่ว่าพยายามจะอธิบายว่าการเผาพระรอดนั้น เขาไม่ได้เผาด้วย ความร้อนเท่าไหร่ก็ได้แต่มันมีขีดจำกัดของความร้อนอยู่ครับมากกว่านี้เสียหายครับแต่น้อยกว่านี้ก็ จะเป็นพระรอดที่อ่อนไฟ เนื้อยุ่ยแล้วก็ ออกสีแดงแตกหักง่ายเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นความลงตัวในเรื่องความร้อนนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับนะ ขอให้ เข้าใจตามนี้นะครับ ผมก็มีหลักฐานอย่างนี้ก็อธิบายอย่างนี้แหละครับ สวัสดีครับ